สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะที่
ปีใหม่วัน
1 มกราคม ปีพ.ศ.
หรือ 7
2560 2024 ค่ะเช้ามานะคะ
ตื่นเช้า
หลังจากที่มาสวดมนต์ข้ามปีเมื่อคืนนะคะ จนถึงเที่ยงคืนครึ่งมานะคะ
เช้ามา
พ่อกับแม่แล้วก็หนูแล้วก็น้องนะคะ พากันมา4คนทำบุญที่วัดนะคะ
มาทำ
มาใส่บาตรทำบุญปีใหม่ที่วัดบ้านโคกมอนะคะ
ปีใหม่นี้
ทุกคนได้ไปทำบุญที่วัดกันไหมก็เข้าวัดทำบุญนะคะ
ปีใหม่นี้
เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะปีใหม่ทำอะไรก็ดีหมดนะคะก็เริ่มต้นใหม่นะคะทำในสิ่งที่ดีเป็นวันปีใหม่นะคะ
เขาว่าวัน ปีใหม่นี้ วันนี้ก็ค่ะ
ดังๆก็จะขออวยพรให้ทุกคนพบแต่สิ่งดีๆแข็งแรงนะคะ
สุขภาพแข็ง
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนค่ะมาเทมาค่ะหาสิ่งดีๆสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะให้อภัยกันค่ะสิ่งไหนไม่ดีก็เลิกนะคะ
เงินทองไหล ปรารถนา และรู้จัก
แล้วก็ให้อภัยต่อกันแล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ
ปีใหม่นี้ก็
ขอให้มีความสุข happy นะคะ อยู่กับครอบครัวไปเที่ยวสนุกสนานและอย่าลืมเข้าวัดทำบุญบุญให้ตัวเองและคนในครอบครัวด้วยนะคะก็จะมาใส่บาตรก็มาเยอะเลยนะคะ
เติมพลัง มาถึงนะคะ คนค่ะ
มาวัดบ้านโคกมอนเยอะด้วยค่ะใส่บาตรเสร็จนะคะ
หลังจาก
ก็จะมานั่งรอค่ะ ให้ทุกคนมาใส่บาตรนะคะพูดน่ะน่าจะเสร็จประมาณ8โมงนู่นแหละทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
คนก็ค่ะ
ขนาดพระสวดแล้วนะคะ คนก็ทยอยมาใส่บาตรเหมือนเดิมคือปลื้มบุญมากเลยนะคะ
วันนี้ค่ะ
มีทุกคนมาทำบุญที่วัดจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือว่าคนจากบ้านอื่นๆเหมือนกับบ้านหนูนะคะใส่บาตรเหมือนกันค่ะ
ไม่ว่าค่ะ เขาก็มา
บางคนก็อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะอาหารนะคะทำนู่นทำนี่นะคะ
ไปเตรียม
บางคนก็มาสวดมนต์ข้ามปีเมื่อคืนแล้วก็กลับบ้านไปไม่กี่ชั่วโมงก็มาอีกค่ะฟื้นได้ยังไงนะคะ
ไม่รู้ว่า
ส่วนหนูนะ
คือ
คะมาสวดมนต์ข้ามปีจนถึงเที่ยงคืนครึ่งจริงก็ถึงแค่เที่ยงคืนค่ะ
ตามค่ะ
แต่ว่ากว่าจะดูผู้เสร็จกว่าจะขี่รถกลับบ้านนะคะ ก็ถึงเที่ยงคืนครึ่งกลับบ้านไปนะคะ
และกลับค่ะ
ก็ได้นอนประมาณตีหนึ่งค่ะนาฬิกาปลุกไว้นะคะ
ตั้งนาฬิ
และก็ตื่นไม่ทันค่ะ แม่จ๋าได้ปลุกเอานะคะอะไรเสร็จแล้วนะคะ
พอไปวัด
กลับบ้านไปนะคะ จนถึงประมาณ 10 โมงเร็วมากเลยค่ะ
ตอนกลางวันค่ะ
นอนกลางวันประมาณ 10โมงจนถึงบ่ายโมงคือมันเผลอหลับนะคะ ตอนแรกก็นอนเล่นก็เป็นปีแรกนะคะ
อันนี้ก็เฉย
ที่อยู่นานขนาดนี้นะคะ ที่อยู่แบบสวดมนต์ข้ามปีนานขนาดนี้ก็จะมีแต่พ่อกับแม่มาค่ะ
เพราะว่าปกติ
ส่วนหนูก็จะอยู่บ้านกับไปนะคะ
แล้วถึงน้อง
ก็จะไปวัดแถวบ้านแล้วก็จะไปนั่งสวดถึง 2-3 ทุ่มก็กลับแล้วค่ะเพราะง่วงไม่ไหวก็ตั้งใจที่จะมานะคะ
แต่ปีนี้
ถึงง่วงก็สู้จ้ามีการเอิ่นขวัญเข่าน้ำเด้อจ้าหรือสู้ขวัญข้าวนะคะการเอาข้าวเกรียบนะคะ
อันนี้ ก็มี
แล้วก็ข้าวจี่ค่ะมาแจกให้ทุกคนกินนะคะ พ่อคือเห็นของกินไม่ได้ปากงัดลงทองมาสุยางเลยชาวบ้านที่บ้านนี้ก็คือน่ารักมากเลยค่ะ
ยัดลงค่ะ จ้า
น่ารักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ มีการชวนเราไปกินข้าวด้วยเลยว่าคนเยอะมากเลยค่ะจะกินข้าวนะคะ
บอกค่ะ ก่อนที่
ก็จะไปไหว้หลวงปู่ก่อนค่ะ หลวงปู่บ้านโคกมอนนะคะท่านนะคะปลูกแขนให้จะได้เป็นสิริมงคลนะคะ
คือให้ค่ะ เพื่อค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มุมปีนะเด้อแนวดีๆนะเด้อแนวใดบ่ดีก็อย่าขอให้พ่อเด้อมีป้าพิษป้าลาป้าแวนป้าหนานะคะ
เจอเด้อ นี่ค่ะก็
ก็มาด้วยค่ะเบบี้ก็มานะคะ แต่ก็มารถส่วนตัวของแกหลวงปู่นะคะ
นี่ค่ะ
ก็จะปลูกแขนให้ทุกคนแบบนี้เลยค่ะ ส่วนน้องนะคะ คือชอบกินข้าวเกรียบคือแย่งกินเรียบร้อยแล้วจ้าไม่ค่อยกินข้าวนะคะ
ล่าสุดมาก น้องคือ
ไม่ค่อยชอบกินอะไรค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นน้องกินข้าวเกรียบพระพุทธรูปที่วัดนะคะ
นี่ก็เป็น
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยบ้านโคกมอนไม่ใช่วัดบ้านนะคะ
วัดค่ะ
จะออกมาทางนอกบ้านก็จะอยู่ในบ้านนะคะไกลนะคะ
ส่วนวัดค่ะ ไม่ค่ะ
บ้าน โคกมอนขึ้นตำบลป่าสังค่ะ แล้วก็อำเภอจตุรพักษ์พิมานขี่มาทางบ้านอีเม่งนะคะ
แต่ว่าก็
แค่นี้ก็ถึงแล้วจ้าทางลัดนะคะ
คือมันมี
แป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะออกรถใหม่นะคะ
เวลาคน
หรือว่าหนูออกรถใหม่นะคะ ครอบครัวทุกคนนะคะ ครอบครัวหนูนะคะ ก็จะนิยมมาหาหลวงปู่คนแถวๆนี้นะคะ
หรือค่ะ
หรือคนบ้านนี้บ้านใกล้เคียงเคียงก็จะมาหาหลวงปู่มาให้หลวงปู่เจิมรถให้เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะได้เวลากินข้าวแล้วค่ะวันนี้มีแต่เมนูอร่อยนะคะ
นี้ก็ ค่ะ
ขนมจีนก็คืออร่อยมากกินกับส้มตำกับน้ำยาขนมจีนข้าวผัดเมนูจานเด็ดค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็มีอาหารอีกมากมายนะคะ
ผัก
มีอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้กินนะคะ แล้วก็หลังจากที่รับเสร็จพระด้วยข้าวเสร็จแล้วนะคะ
กินค่ะ
ก็จะเดินมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะน้องคือเห็นพญานาคคือไปไหว้เองโดยที่ไม่ได้บอกเลยค่ะน่ารักพญาช้างเผือกนะคะนี่ค่ะนิยมมาขอพรที่นี่นะคะ
ไหว้มาก คนก็จะ
มาไหว้มาสักการะบูชาค่ะมาขอโชคลาภมาขอโชคลาภแล้วสำเร็จนะคะ
คือถ้าคน
เขาก็จะมาสร้างปู่พญานาคสร้างนู่นสร้างนี่นะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาขอให้คุ้มครองครอบครัวหนูค่ะ
ไหว้ค่ะ แล้ว
แล้วก็ใครจะเดินทางไปไหนนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยมากเลยค่ะ
คือโซนค่ะ
วิ่งไม่หยุดเลยนะคะไหว้ขอพรอธิษฐานค่ะใหม่นี้ก็คือมีความสุขมากเลยนะคะไหนหรอกค่ะก็ว่าจะพาไปเที่ยวนะคะ
ก็มา ปีใหม่ ได้ไปเที่ยวไหนค่ะ
แต่แม่บอกว่าแม่ไม่สบายแม่ไม่เลยไม่ได้ไปน้องนะคะ
ไป ค่ะ
น้องปกติจะเป็นคนที่อยากไปมากนี้น้องกลับบอกว่าไปหรอกไปเที่ยววัดมาแล้ว
แต่วัน ไม่ไป
โอ้ยเป็นครั้งแรกที่หนูอยากไปแต่น้องไม่อยากว่าได้คำพูดนี้มาจากไหนปกติคืออยากไปมากน้องอ่ะก็คือแอวไปเลยนี้น้องกลับบอกว่าไม่ไปหรอกไปเที่ยววัดมาแล้ว
ไม่รู้ไป ปีค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ สาธุด้วยกันนะคะวันนี้ความสุขแล้วก็สุขกายสบายใจมากเลยค่ะ
วันนี้ก็คือมี
ที่ได้เริ่มต้นวันปีใหม่ที่ดีในการทำบุญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หนูด้วยนะคะ
คลิปนี้ค่ะ